หลายคนเคยมีข้ออ้างให้กับความปลอดภัย เมื่อคุณรู้สึกง่วงอ่อนล้าขณะขับรถ มีข้ออ้างมากมายที่คุณจะไม่จอดเพื่อพักสายตา อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ต้องเพิ่มรอบรับผู้โดยสารครับ เดี๋ยวส่งของครบแล้วค่อยพักทีเดียวเลยก็ได้ครับ เปลี่ยนคำพูดที่ไม่ใส่ใจเป็นความใส่ใจเสียตั้งแต่วันนี้ หลับในคือการวูบหลับช่วงสั้นๆ เกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว คนที่ง่วง อ่อนล้าแล้วขับรถเป็นภัยบนท้องถนนไม่ต่างกับคนที่เมาแล้วขับ ร่างกายของคนเรามีเวลาง่วงอยู่สองช่วง ช่วงแรกคือตีสองถึงหกโมงเช้า ช่วงที่สองคือตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงบ่ายสามโมง ก่อนที่จะเผลอหลับไป สมองของคุณได้เริ่มหยุดการตัดสินใจต่างๆไปแล้ว ทุกส่วนในร่างกายของคนง่วงอ่อนล้า พร้อมจะหยุดทำงานได้ทุกเสี้ยววินาที จอดรถเมื่อรู้สึกว่าอ่อนล้า อย่าประมาทกับความง่วง สำนึกปลอดภัยคุณทำได้ ง่ายแค่นี้เอง ด้วยความห่วงใยจากโครงการ Safe and Care กับปต